ด้วยครับ
ครับ
ครับ
มาต่อครับเรื่องของคนไทยในซูดานนะพี่โออย่างที่ทราบครับ
อืม ครับ
ก็มีคนไทยกลุ่มแรกนะครับที่เขาเรียกว่าเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยโดยสวัสดิภาพแล้วครับโดยท่านนายกเนี่ยรับคนไทยชุดแรก
ครับ
78 คนครับจากซูดานฮะด้วยเครื่องบินของกองทัพอากาศครับก็ชื่นชมความร่วมมือของทุกฝ่ายครับเพื่อนำพี่น้องชาวไทยกลับมาโดยปลอดภัยฮะพร้อมกำชับว่าสถานทูตและกระทรวงการต่างประเทศฮะต้องดูแลและให้การช่วยเหลือคนไทยที่ยังอยู่ต้องปลอดภัยที่สุดครับ
ครับผมก็เรื่องนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านนายกรัฐมนตรีและ
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับพร้อมด้วยนายดอนปรมัตถ์วินัยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้เดินทางไปที่ท่าอากาศยานทหาร2นะครับกองบิน6ดอนเมืองเพื่อมีการต้อนรับคนไทยครับที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์สู้รบในสาธารณรัฐซูดานครับซึ่งเดินทางกลับมายังประเทศไทยด้วยเครื่องบินของกองทัพอากาศเป็นชุดแรกครับจำนวน 78 คนนะซึ่งก็เป็นผู้ชายเนี่ย38 และผู้หญิงอีก 40 คนนะครับโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปร่วมกันให้การต้อนรับคนไทยทั้ง 78 คนกลับบ้านเนาะนะครับโดยทั้งหมดนะครับจะได้รับบริการตรวจสุขภาพโดยกรมควบคุมโรคแล้วก็กรมสุขภาพจิตการอำนวยความสะดวกด้านตรวจเอกสารการเดินทางโดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองครับการตรวจสอบสิทธิ์และให้คำแนะนำด้านต่างๆโดยกระทรวงแรงงานและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับเรียกว่าดูแลทุกอย่างซึ่งทั้งหมดจะได้เข้าพักในที่พักในกระทรวงการต่างประเทศที่ทางกระทรวงจัดหาให้นะครับซึ่งนะมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ภาคใต้จะอยู่ภายใต้การดูแลของสอบต.หรือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับซึ่งได้จัดที่พักรับรองเอาไว้ให้นะครับซึ่งกองทัพบกขออภัยฮะกองทัพอากาศครับจะได้จัดเครื่องบิน C-130 เนี่ยไปส่งที่สนามบินบ่อทองจังหวัดปัตตานีต่อไปคุณก้อง
ครับ
นะและนอกจากนี้นะครับแผนการช่วยเหลือในห้วงต่อไปครับขณะนี้ก็ได้รับรายงานนะครับว่ามีคนไทยรอเดินทางกลับด้วยเครื่องบินของกองทัพอากาศอีก 132 คนนะครับจะแบ่งออกเป็นชุดครับชุดแรกจำนวน 66 คนขณะนี้เดินทางด้วยเครื่องบิน C-130 ของกองทัพอากาศเนี่ยนะฮะโดยเป็นกองทัพอากาศของซาอุดิอาระเบียนะครับจากสาธารณรัฐซูดานถึงเมืองเจดดาราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียแล้วและได้พบกับนายดามบุญธรครับเอกอัครราชทูตณกรุงริยาดและนาวาเอกอนุรักษ์รมนารักษ์ครับหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายอำนวยการภารกิจรับคนไทยกลับจากพื้นที่ขัดแย้งในสาธารณรัฐซูดานครับและอาจมีผู้เดินทางมาสมทบเพิ่มเติม ทั้งนี้นะครับกองทัพอากาศจะประสานงานกับกระทรวงการต่างประเทศอย่างใกล้ชิดเพื่อช่วยเหลือคนไทยให้กลับมาให้ได้ทั้งหมดครับ
ครับพลเอกประยุทธ์บอกนะครับว่าได้ติดตามสถานการณ์การอพยพคนไทยกลับจากประเทศซูดานครับขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฮะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนครับโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานด้านความมั่นคงครับในนามของรัฐบาลได้สั่งการหน่วยงานทั้งทุกหน่วยงานครับเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือซึ่งนายกรัฐมนตรีขอบคุณการเตรียมความพร้อมมาอย่างต่อเนื่องเพื่ออพยพคนไทยกลับสู่ประเทศไทยให้ได้ครับทั้งนี้ครับการดำเนินการไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องประเมินสถานการณ์ตลอดครับครั้งนี้ถือเป็นบททดสอบของรัฐบาลไทยที่สามารถดูแลคนไทยได้ครับรวมทั้งขอบคุณการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศที่ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งครับเช่นอียิปต์และซาอุดีอาระเบียฮะโดยพลเอกประยุทธ์กล่าวนะครับว่าประสิทธิภาพของประเทศในทุกด้านเนี่ยซึ่งต้องมีความพร้อมทางด้านกำลังคนอุปกรณ์แผนดำเนินการที่วางไว้ล่วงหน้าเพื่อเผชิญเหตุต้องเตรียมความพร้อมตลอดเวลาฮะโดยขอให้ทุกคนทำงานตามหน้าที่เตรียมความพร้อมดูแลคนไทยให้ได้มากที่สุดครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้กลับบ้านฮะและสถานการณ์นะครับและยินดีกับทุกครอบครัวครับให้ได้กำชับรอติดตามสถานการณ์กลับสู่ความสงบเรียบร้อยฮะ